กิตนัทศูนย์หกหกครับ
สุรกิจ ศูนย์หกเก้า ครับ
สิริพัฒน์ศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
สัตถา ศูนย์เจ็ดหก ครับ
มลพิษทางอากาศส่วนมากเกิดจากน้ำมือมนุษย์ และธรรมชาติบางส่วน เช่น ภูเขาไฟระเบิด และไฟป่า
ในปัจจุบันผู้คนส่วนมากนิยมใช้รถส่วนตัวของตัวเองเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง และส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศได้
รถยนต์ เป็นแหล่งก่อปัญหาให้อากาศเสียมากที่สุด สารที่ออกจากรถยนต์ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศที่สำคัญ ได้แก่ คาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรคาร์บอน ออกไซด์ของไนโตรเจน และกำมะถัน เกือบทั้งหมดออกมาจากท่อไอเสีย ซึ่งเป็นพิษต่อมนุษย์โดยตรง นอกจากนี้ สารตะกั่วในน้ำมันเบนซิน ยังเพิ่มปริมาณตะกั่วในอากาศอีกด้วย
ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อลดมลพิษทางอากาศ เพราะต้นไม้สามารถกรองมลพิษทางอากาศเป็นอากาศดีได้ครับ
รถส่วนตัวมีนะ แต่ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน อยากนั่งรถเมล์ครับ ประหยัดดี ช่วยลดโลกลดช่วยโลกลดโลกร้อน
ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันลดมลพิษทางอากาศ เพื่ออากาศที่ดีขึ้น และทำให้ประเทศไทยเย็นลง และบางทีอาจจะมีหิมะตกก็ได้ครับ
เพราะพวกเราเพียงกลุ่มเดียวไม่สามารถทำสำเร็จได้
ไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้
ขอบ
คุณ
นะ
ครับ
บาย
บาย